ครับ เดินทางไปนาครับ ประมาณบ่ฮอด 10 โลหรอกมั้ง ประมาณ 4-5 กิโลครับ จากบ้านไปนา สิเอาท่อไปลงครับ ท่อไปลงเฮ็ดน้ำเข้านา เดี๋ยวไปเบิ่งพื้นที่ก่อน ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ แต่ว่าก็มื้อนี้อาจสิบ่แล้ว อาจสิท่อไปลงซื่อๆ ทางไป ครับ เลี้ยวเข้ามาแล้วครับ สิฮอดไฮ่ฮอดนา
น้ำ
ว่าเสียงผู้ใดวะ คือว่าบ่เซาแท้ข้างหลัง <laughs> มีห้วย มีครับ มีห้วยครับ ห้วยน้ำครับ โอ้ มีน้ำอยู่ครับ น้ำฝนบ่ มันแล้งครับ ปีนี้แหละครับ มันแล้ง มันเลยบ่ค่อยมีน้ำนี่ครับ นี่เพิ่นก็เฮ็ดเกษตรครับ นี่เห็นบ่ นี่ครับ นี่แปลงสวนครับ พ่นน้ำ กำลังเฮ็ดต่อครับ
โอ้ พอใหญ่
ครับ นี่ก็เป็นถนนครับ เลียบคลองชลประทานจนฮอดนาพุ้นแหละครับ ฮอดที่ไฮ่ที่นา เพิ่นก็เฮ็ดเทียบแล้วเรียบร้อยแล้ว สิหว่านข้าวหว่านน้ำนะครับ บ่ไกลจากบ้านปานใดครับ ใกล้ๆ เพิ่นก็ออกมาอยู่ไฮ่อยู่สวนแล้วครับ เพิ่นปลูกดอกหงอนไก่บักงามอร่ามเลยครับ ทางเมือไฮ่เมือนา ฮอดหม่องฮอดบ่อนครับ
ตุ้มเลย
เพราะว่าอยู่ไสซุมื้อนี้ ไฟฟ้าก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ ขาดจะเหลือคือน้ำ น้ำนี่หายากครับ เพราะว่ามันแล้งครับ มันแล้งครับ เดี๋ยวเพิ่นหว่านข้าวหว่านน้ำก็เริ่มขึ้นแล้วครับ
เขายังมาขึ้นดี
ครับ ย่านเขตนี้ส่วนใหญ่สิเฮ็ดนาหว่านครับ ยังบ่มีผู้เฮ็ดนาหยอด เดี๋ยวสุรไกรไปรษณีย์เกษตรสิมาลองเฮ็ดนาหยอดเบิ่งครับ มาลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่ครับ ว่าเข้ากับพื้นที่บ่ครับ เพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่มันบ่คือกันครับ ณ ปัจจุบันนี้นาแถบนี้เพิ่นก็ยังเฮ็ดนาปุ๋ยเคมีอยู่ครับ ใส่เคมีเป็นส่วนใหญ่ ยังบ่มีนาเกษตร ยังบ่มีนาเกษตรอินทรีย์ครับ นี่ครับ พอแล้วครับ เดี๋ยวเฮาจอดรถไปนี่ โอ้ ไปจอด เดี๋ยวต้องแบกท่อลงไปพู้นครับนา นี่เพิ่นก็ไถฮุดไถพรวนไว้แล้วครับ
โอ้ ต้องให้ผู้เจ้าเชิญ
เรียบร้อย
ป่า นู่น
นี่นะ
ขายได้แล้ว
ไปครับพี่น้อง เบิ้งครับ จะได้ไปฮอดซ้ำไหน แบกบ่ไหวโยนทิ้งเนี่ย อ้าย นี่เส้นยาวครับ ประมาณ 3 เมตรกว่ากับ 10 เมตรเต็ม โอ้ รถไถจะได้จะขั้นดี ครับ พวกพี่น้องก็ยังได้ครับ มาครับพี่น้อง นี่นะครับ เพิ่นก็เริ่มไถกันแล้ว ปั้นกันแล้วครับ หว่านข้าวกันแล้วครับ ทางขวามือนี่ปั้นแล้วครับ ปั้นแล้วครับ ปั้นแล้ว ปั้นแล้วก็ไถกลบครับ ที่บ้านมันก็เขาขึ้นหลายอยู่ครับ เอาไปใส่อันยาวนี่ อันยาวไปใส่ ฮะ
บักเขียบบักม่วง
ครับ มาฮอดแล้วครับ ฮอดไฮ่ฮอดนา แบกบางหันท่อมา ก็บ่หนักหนาส่ำใดครับ คิดว่าเฮ็ดได้อยู่ครับ ครับ เฮ็ดงานไปรษณีย์ก็เคยตากแดดตากฝนมาแล้วครับ บัดนี้มาเบิ่งครับ นาพ่อกันครับ พ่อกัน ชักกระโทก พ่อผมนี่แหละว่า เล่า นี่ครับ เกษตรพอเพียงครับ คนโบราณ เราซื้อปลามาปล่อยในสาครับ สานี่มาลอกใหม่ครับ มาลอกใหม่ ผมว่าเพียงพอเลยครับ น้ำส่ำนี้
โอ้ มันกินนั่นเบิด
นี่ครับ โอ้โห มันย้อนแสงครับ นี่ ปล่อยไว้จักตัวก็พอ
2,000 ตัว
นี่ครับ เราปล่อยไว้ 2,000 ตัว
ปลาตะเพียน 2,000 ตัว
ปลาตะเพียน 2,000 ตัวครับ ก็ถือว่าน้อยครับ เดี๋ยวนี่เห็นไหมครับ โอ้โห นี่เห็นไหมครับ ขึ้นมา
เดี๋ยวปลาสร้อยมาปล่อยอีก
นี่ครับ แล้วอนาคตก็สิปล่อยปลาสร้อย ตอนนี้น้ำมันก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ก็มีรถก่อยๆ อยู่ นี่ครับ
มันบ่มาเบิดดอก มันกินนั่น
ปลาตระกูลนี่กินพืชครับ อีกจักหน่อยนี่ ผักบุ้งก็สิขึ้น ผักหญ้าก็สิขึ้นครับ ปลาก็อาศัยกินพืชนี่แหละครับ เพราะมันใหญ่แล้ว เพิ่นว่าปล่อย 3 เดือนนี่ ส่ำฝ่ามือแล้วครับ ปลาตะเพียนนี่ครับ ท่านอาหารถึงนะครับ ก็เดี๋ยวรอสิเฮ็ดแซนด์วิชครับ เบิ่ง แซนด์วิชครับ แซนด์วิชฟาง ฟางชั้นหนึ่ง ขี้งัวชั้นหนึ่ง ฟางชั้นหนึ่ง ขี้งัวชั้นหนึ่งครับ เฮ็ดหลายชั้น แช่น้ำไว้ ปลาพอมันใหญ่แล้วมันสิกินพืชครับ กินเป็น นี่ครับ เลาะ
แน่
เลาะคูสร้างลาวกะสิมีกล้วยครับ มีผัก มีกี่ใบครับ ปลูกไว้ ให้ลูกให้หลาน ก็มีผู้มาซื้ออยู่ด้วยครับ กล้วยนี่ คันบำรุงดีๆนี่ เพราะว่าปีนี้มันแล้งครับ อันนี้มีน้ำแล้ว ครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อย ผมสิมาลงระบบน้ำให้ ครับ อีกจักหน่อยผมสิมาลงระบบน้ำให้ครับ วางท่อให้ บ่ต้องมาตักหด แค่มาเปิดวาล์ว น้ำก็สิไหลหดต้นกล้วย ให้หดสวนครับ ส่วนข้าวนี่ก็สิวางระบบสปริงเกอร์ไว้ให้ครับ ใช้เวลาจักหน่อยครับ เพราะว่าเฮ็ดเกษตรนี่ เจ้าสิผลีผลามเฮ็ดเทื่อเดียวมันก็บ่ได้ งบประมาณ แรงคน บ่มีแรงครับ เพราะว่าเราเฒ่าแล้ว 68 อีก 2 ปีก็ 70 ก็เฮ็ดบ่ไหว ซุมื้อนี้ก็เฮ็ดบ่ไหวแล้วครับ ก็ต่อยอดครับ ต่อยอด เพราะว่าเว้าผิดครับ ต่อยอดครับ อาศัยลูก แต่ว่าลูกบ่มีความรู้เกี่ยวกับเกษตรเลยครับ ก็ต้องอาศัยพ่ออาศัยแม่คือคนโบราณเฮา ศึกษาครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด อันนี้เฮาก็ นี่ลง เราก็กันตะข่ายไว้ครับ ป้องกันพวกนกน้ำครับ มาลงกินปลา มาโฉบกินปลาครับ แต่แถบภาคใต้เขาสิใส่เอ็นขึงครับ เอ็นขึง อีกอย่างหนึ่งก็คือ ขี้ขโมยครับ ผมซังขนาดขี้ขโมยนี่ เวียกการงานบ่สร้าง หาลักแต่ของผู้อื่น คนผู้นี้คันจับได้น่าสิเพิ่มโทษ ตัดนิ้วตัดขาโลดนะผมว่าครับ กล้วยครับ ปลูกไว้ ปลูกไว้แต่โดนแล้ว ครับ มันแล้งครับ ปีที่แล้วมันแล้ง มันแล้งอีหลี แล้งคักแล้งแน่ครับ น้ำนี่บ่มีเลย กล้วยก็สิตายแล้งครับ ได้เอาท่อมาลง แบกว่าห้ามาหันครับ ขาฟัดตุ้มเปะตุ้มเปะนี่ครับ ท่อนี่สิเป็นน้ำ น้ำเข้าบ่อครับ น้ำเข้าสร้าง จากนาเข้าสร้าง นี่ครับ เข้ากับหว่านแล้วครับ แถบนี้เพิ่นสิเฮ็ดนาหว่านครับ นี่หว่านด้วยเครื่องครับ แถบนี้ เฮ็ดนาหว่านครับ เข้าใหญ่แล้วนี่ก็รอดตายแล้วครับ เพราะว่าบ่มีนกแล้ว เฮ็ดนาหว่านนี่เพิ่นสิปั่น ปั่นแล้วก็หว่าน หว่านแล้วก็ปั่นกลบเข้าครับ พิกัดก็อยู่บ้านค่ายครับ ตำบลบ้านค่าย อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิครับ อนาคต ผมสิเฮ็ดให้เป็นคูคันนาทองคำ คืออย่างในยูทูบ นี่เพิ่นเฮ็ดเป็น ยังว่าเป็นอินทรีย์ครับ ยังเป็น นี่ครับ ลาวก็ปลูกกล้วยไว้ นี่ลอกสาว่างั้นครับ ถือว่าโอเคเลยครับ สานี่ เลิกน้ำเก็บแน่นอนครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็หน้าที่เพิ่นก็หว่านแล้วครับ นี่ครับ มีผักกะเดาน้อยกำลังเกิดครับ ครับ พอดีหลานน้อยมานำ มาฮ้องไห้ฮ้องโฮมมา ว่า มดตอดเพิ่นว่า ใส่ตอดบ่ไหนบักล่ะ
มันอยู่นี่เนี่ย อยู่ในมือ มันเข้าไปอยู่
โอ้
มันเข้าไปให้ดูอะ
โอ้ ครับ ใส่
มันเห็นมันอะ มันแตกอะ
โอ้ ครับ มดตอดหลานครับ ฮ้องไห้ฮ้องโฮม เซายัง เซาปวดยัง
ยังไม่ปวดเลยอะ
บ่ โอ้ ยังบ่ปวด โอ้ ยังบ่ปวดก็ได้ว่าบัดนี้ ว่าหันคือไห้ซั่นน่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม